ใครที่กำลังเตรียมสอบกฎหมายอาญาให้หยุดดูฎีกานี้กันก่อนนะครับฎีกาที่ 552/2568 ครับฎีกานี้เป็นฎีกาในกลุ่มกฎหมายอาญานะครับเรื่องความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์แอดมินสมมุติข้อเท็จจริงง่ายๆแบบนี้นะครับบริษัทระเวงจำกัดครับเป็นผู้จัดสรรที่ดินนะฮะได้มีการสร้างหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาครับพร้อมกับสร้างกำแพงล้อมรอบในแต่ละหลังฮะต่อมาครับบริษัทระเวงจำกัดนะครับได้มีการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านขึ้นมาดูแลโครงการนี้ฮะนางสาวอิงนะครับเป็นเจ้าของบ้านหลังหนึ่งในโครงการนี้ฮะอยากเปิดร้านขายอุปกรณ์บันทึกเสียงครับจึงได้มีการทุบทำลายกำแพงหน้าบ้านนะครับเพื่อประโยชน์ในทางธุรกิจของตัวเองฮะนิติบุคคลหมู่บ้านจึงไม่พอใจนะครับจึงนำคดีมาฟ้องนางสาวอิงเป็นคดีนี้ครับโดยกล่าวหาว่านางสาวอิงทำความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามมาตรา 358 แล้วก็ตามมาตรา 360 นะฮะฎีกานี้มี 2 ประเด็นครับประเด็นที่1นะครับนางสาวอิงมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ธรรมดาตามมาตรา 358 หรือไม่ครับแล้วก็ประเด็นที่2นะครับนางสาวอิงมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ที่ใช้หรือมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์ตามมาตรา 360 หรือไม่ฮะเพื่อนๆลองหยุดคลิปวิดีโอนี้แล้วลองตอบกันดูก่อนนะครับเป็นไงกันบ้างครับตอบกันถูกไหมครับฎีกานี้นะครับในประเด็นที่1นะฮะศาลฎีกาได้วินิจฉัยเป็น step แบบนี้ครับ step ที่1นะครับรั้วกำแพงที่สร้างขึ้นครับเป็นการสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์แก่ที่ดินจัดสรรทั้งหมดครับจึงเป็นสาธารณูปโภคแล้วก็เป็นภาระจำยอมตามพรบจัดสรรที่ดินฮะ step ที่2นะครับเมื่อกำแพงรั้วเป็นภาระจำยอมนะครับกำแพงรั้วในส่วนนี้ครับจึงไม่ตกเป็นส่วนควบกับที่ดินที่รั้วนี้ตั้งอยู่ฮะ step ที่3นะครับเมื่อบริษัทระเวงจำกัดได้มีการจัดตั้งแล้วก็โอนกำแพงรั้วนี้ครับให้กับนิติบุคคลหมู่บ้านนิติบุคคลหมู่บ้านก็เลยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในกำแพงนี้ครับ step สุดท้ายคือ step ที่4นะครับการที่นางสาวอิงทุบทำลายกำแพงซึ่งไม่ใช่ของตนฮะก็เป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์นั่นเองครับแต่เป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ธรรมดาตามมาตรา 358 นะฮะในส่วนของประเด็นที่2ครับศาลฎีกาก็ได้วินิจฉัยเป็น step เช่นเดียวกันครับ step ที่1ครับศาลฎีกาวินิจฉัยว่ากำแพงรั้วที่สร้างขึ้นนะครับเป็นการสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ของผู้ซื้อที่ดินจัดสรรเท่านั้นครับซึ่งเป็นการสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ของบุคคลเฉพาะกลุ่มนะครับไม่ใช่เป็นการสร้างขึ้นประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปครับ step ที่2ครับศาลฎีกาก็เลยสรุปครับว่ากำแพงรั้วนี้ครับจึงไม่ใช่ทรัพย์ที่ใช้หรือมีไว้เพื่อสาธารณประโยชน์นางสาวอิงจึงไม่มีความผิดตามมาตรา 360 นั่นเองฮะ